กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของยอด ไอ จี ของ LISA BLACKPINK แล้วกันนะครับผมโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่าลิซ่าเธอมาแรงจริงๆนะครับยอดเติบโตใน ไอ จี พุ่งแรงมากในตอนนี้ ผมนั่งจับตายอดการเติบโตใน ไอ จี ของเธอครับยอมรับเลยว่ามาแรงมากๆยอดเติบโตในแต่ละวันเยอะจริงๆนะฮะตอนนี้ ไอ จี เธอเป็นรองอยู่แค่ ไอ จี ของวงแล้วครับสังเกตว่าเติบโตย้อนหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถึงแม้ว่ายอดฟอล ไอ จี เธอจะน้อยกว่าของวงอยู่ สามแสน กว่าฟอลแต่ว่ายอดเติบโตเธอเธอในแต่ละวันมากกว่าของวงถึง หนึ่งหมื่น กว่าๆในทุกๆวันนั่นหมายความว่าถ้ารักษาอัตราความเร่งนี้ต่อไปได้เรื่อยๆ ไอ จี เธอจะมียอดฟอลแซงหน้า ไอ จี ของวงได้ภายในหนึ่งเดือนครับ ทีนี้ลองมาดูนะครับว่ายอดการเติบโตของ ไอ จี ของลิซ่าเมื่อเทียบกับศิลปินระดับโลกคนอื่นๆต่างกันยังไงบ้าง ซึ่งเราจะพบว่ายอดอัตราเร่งของเธอใกล้เคียงกับนักร้องระดับโลกต่างกันไม่มากมันก็เป็นสิ่งที่ลิซ่าเธอสมควรได้จากความตั้งใจและการทุ่มเทของเธอเอาใจช่วยเธอเลยครับผมชอบดูคลิปสาววงนี้ทำอะไรสนุกสนุกกันยิ่งตอนลิซ่าสอนภาษาไทยดูน่ารักดีนะครับ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งนะตอบกลับว่า อนาคต top สี่ทุกคนแน่นอนยอดฟอลยิ่งมากแบรนด์ดังๆยิ่งจ้าง โฟกัสเรื่องยอดโตเร็วขึ้นก็พอครับอย่าไปตั้งประเด็นว่าต้องแข่งกันในวงหรือตั้งเป้าว่าจะแซงยอดวงเลยครับประเด็นพวกนี้มันละเอียดอ่อนนะมันจะเป็น discriminate ไปโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับถ้าอดไม่ไหวจริงๆที่จะต้องเปรียบเทียบท่านก็ยกข้อมูลของระดับโลกมาเทียบไปเลยครับจะได้รู้ว่ายอดที่โตขึ้นเร็วแบบนี้มันเทียบระดับโลกได้หรือยังแบบนี้น่าลุ้นกว่านะครับ ความคิดเห็นที่สองนะฮะได้ตอบกลับว่า ถ้าเกิดแซงวงขึ้นมาได้ผมว่ามีดราม่าอีกส่วนตัวผมคงพยายามหลีกเลี่ยงสุดใจแน่ๆ แล้วเดี๋ยวพอด่ากันพอใจแล้วสักพักก็จะแยกกันไปแล้วก็จะทำกันเป็นลืมเรื่องนี้แล้วพอแฟนคลับลิซ่าออกมาปกป้องน้องก็จะมีประโยคในตำนานแฟนคลับลิซ่าเงียบๆไว้ดีกว่าแฟนคลับลิซ่าเดี๋ยวนี้เยอะเกินไปแล้วนะฮะ ไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างนะครับผม ผมว่ายังไงก็ต้องแซงจนได้ครับแต่ลบยอด ไอ จี สาวๆคนอื่นในวงออกไปให้เรียบร้อยครับไม่ชอบกินมาม่าเหมือนกัน ต้องบอกกันไว้ว่าเวลายอดฟอลแซงอย่าไปโพสอะไรที่มันเปรียบเทียบให้อยู่เงียบๆไว้โพสอวยแบบปกติแค่ตอนผ่านหลักล้านหลักแสนก็พอ ความคิดเห็นตอบกลับต่อมาเลยนะฮะ เท่าที่เห็นตอนนี้มีแอคใหญ่ๆคนตามหลักหมื่นสองบ้านจ้องจะเล่นทั้งประเด็นนี้แล้ว เห็นทวิตเรื่องนี้ไปรอบหนึ่งละ ยังไงต้องมีดราม่าแน่นอน เตรียมรับแรงกระหน่ำอีกระลอกเลย ทวิตเตอร์เนี่ยบอกได้เลยว่าผมไม่สามารถเข้าไปสิงได้จริงๆ เวลาดราม่าเนี่ยหยาบเถื่อนกันมากๆ ปั้นน้ำเป็นตัวเสียมกันบาบาบามีหมด ใครจิตอ่อนๆเข้าไปมีหัวร้อนกลับมาแน่ เหมือนกระทู้ที่โดนซ่อนไปเห็นคอมเมนต์ในทวิตเตอร์แล้วมาด่าแฟนคลับลิซ่าว่าชอบไปกดคนอื่น ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม ถ้ายอด ไอ จี เดี่ยวแซงวงเนี่ยต้องสงสารเหล่า โอ ที ล่วงหน้าได้เลยนะ เพื่อๆอาจจะลงทุนดูทีละ ไอ ดี ว่าใครฟอลไม่ครบทั้งสี่คน หรือไม่ฟอลแอควง แล้วตามขายดาวไลน์ฟอลแอคให้เท่าเทียมเหมือนที่ป๋างูได้เจอ ฮ่าฮ่า อีกความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ ต้องยอมรับว่ายอดการเติบโตใน ไอ จี ของน้องมันน่าสนใจจริงๆนะครับ เราว่าที่ยอดมันเพิ่มขึ้นเร็ว เพราะน้องตกคนที่ไม่ใช่แฟน เคป๊อป ได้มากกว่า ในไทยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าน้องดัง และคนทั่วไปบางส่วนก็ได้รู้จักจากข่าวบ้างอะไรบ้าง พี่ที่ออฟฟิศเราเขาวัยสี่สิบกว่า ไม่ได้ตามเกาหลีและแทบไม่ฟังเพลงเลยเกาหลี แต่เขารู้จักน้องจากข่าวที่ว่าน้องได้เดบิวต์ที่เกาหลี และอาจจะด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวของลิซ่าเอง ที่ใครได้เห็นได้รู้จักก็เอ็นดู คนก็เลยอยากติดตาม และมันก็เป็นแบบนี้เรื่อยๆ ในแถบอาเซียน แค่ยอดคนตามจากไทยบวกอินโดมันก็เยอะแล้วครับ ในจะเรื่องการเต้นที่สามารถปลุกกระแสทำคลิปเต้นเป็นไวรัลได้ ยอดมันเลยยิ่งพุ่งๆ นี่ขนาดยังไม่ comeback เลยนะ ในอเมริกาก็เหมือนอยู่ในช่วงสะสมฐาน ขยายการเป็นที่รู้จักให้มากขึ้นอยู่ เราว่ายอดติดตามน่าจะกระเตื้องขึ้นทั้งหมด ทั้งแอคหลัก BLACKPINK และแอคเดี่ยวของแต่ละคนของลิซ่า เราคิดเล่นๆว่าอาจจะผ่าน ยี่สิบ ล้านภายในปีหน้า ถ้า comeback ปังมากๆ อาจเร็วกว่านั้นอีก ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม เป็นไปตามที่คาดไว้นะครับผม ความ active ของ ไอ จี ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ยอดขึ้นอีก ภายในปีนี้คิดว่าถ้าลิซ่าเกิน ยี่สิบ ล้านแน่นอน และ ไอ จี วงกับ member คนอื่นๆ ก็มีโอกาส ยี่สิบ ล้านเหมือนกัน การเล่นคอนของ BLACKPINK ที่ วาย จี วางแผนมาเหมือนเป็นทางหลักที่ทำให้ยอดพุ่งมาขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเคยเม้นไปในนี้หรือยัง แต่พูดกับคนรอบข้างบ่อยมากว่าหน้าตานางเด้งออกจากอีกสามคน ไม่ใช่อีกสามคนไม่สวย ไม่เด่นไม่ดี แต่อีกสามคนหน้าสาวเกาหลีไง ลิสสาวไทยนางเดียว แล้วลิสไปทางโทนหน้าเครื่องหน้าชัด หน้าตุ๊กตา และมีความคมของสาวไทยอยู่บนหน้าเลยทำให้ unique อยู่นางเดียว ซึ่งหน้าแบบนี้ถูกใจชาวตะวันตกค่อนข้างมาก ยิ่งในวงการแฟชั่น ลิสคือคนที่สไตลิสต์จะรักมาก เพราะหน้าเก๋ แต่งตัวยังไงก็รอด ซึ่งหลายคนอาจจะแบบลิสแต่งตัวอะไร เอาอะไรให้ลิสใส่ แต่สำหรับเราเราว่าลิสเอาชุดอยู่ และพาตัวเองรอดตายจากชุดได้บ่อยครั้งมาก แถมทำให้ชุดดูเก๋ไปได้ด้วย พวกดีไซเนอร์จะ love นางมากๆเลยแหละครับ อันนี้พูดจากประสบการณ์การทำงานของตัวเองด้วยนะ อีกอย่างถึงไม่ใช่ type ชาวตะวันตก หน้าตาลิสก็ดึงดูดคนได้ดีอยู่แล้ว สวยและน่ารักรวมกันอย่างลงตัว อย่างกับตุ๊กตามีชีวิต ที่สำคัญคือมีเสน่ห์มากๆ หน้าตาแบบนี้คือยังไงดีล่ะ ใครเห็นก็ชมก็ชอบ นอกจากพวกที่มุ่งหน้ามาเพื่อเกียรติเพื่อแอนตี้ อันนี้พวกนางไม่สนใจหรอกว่าหน้าตาเป็นไง type ไหน มีแต่ความเกลียดชังเท่านั้น ยิ่งลิสเดินหน้าไปเรื่อยๆ สู่สิ่งดีๆ ยิ่งขึ้นไป ใจยิ่งบิดเบี้ยว จะถามว่าหยุดลิสได้ไหมก็ไม่ และติ่งลิสเป็นยังไง ก็นะฮะ ความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม ผมเองไม่ใช่แฟน K-pop โดยปกติ YouTube ดูเกี่ยวกับ Power ทู หรือไม่ก็ Woodworker หรือไม่ก็งานโลหะทั้งหลอมทั้งตีดาบ แต่ที่ติดตามเพราะลิซ่าเลย คลิปที่เต้นสี่คนชุดสีดำเต้นแรงๆ ภาพแรกร้องว้าว ใครอ่ะโคตรเจ๋ง รู้แต่ว่าโดดเด่น ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าวง BLACKPINK คืออะไร โดยไม่รู้ว่ามีคนไทยอยู่ด้วย มารู้ว่าเป็นลิซ่าพอคลิปต่อเนื่องเกี่ยวกับคอมเมนต์อะไรสักอย่างนี่แหละ คือเริ่มรู้จักจริงจังเมื่อกลางๆเดือนนี้เองนะฮะ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยแล้วกันนะครับผม เราก็จับตาดูห่างๆครับ เตรียมพร้อมรับแรงกระแทกแล้วลิสตก non K-pop ได้เยอะมากๆ นั่นคือข้อแตกต่างของยอดฟอล แล้วถ้าเป็นอย่างที่คาดการณ์แล้วก็หลัง comeback ทางงานบาง จะมียอดฟอลเพิ่มขึ้นอีกมาก และโดยเฉพาะหลังทัวร์คอนฝั่งยุโรปอเมริกา หลังจากนั้นถ้าค่ายไม่โกหกมีโซโล่จริง โซโล่ของน้องเราคาดหวัง collab กับพวกฝั่งตะวันตก ซึ่งก็น่าจะมีหลายคนยินดีร่วมงานกับน้องแน่ๆ ดูจากคนดังที่ follow น้องๆ เด็ดๆทั้งนั้น นั่นแหละโลกกว้างรอลิซ่าอยู่ อาจจะดูมั่นหน้าไปหน่อย แต่เรามีความเชื่อลึกๆว่าลิซ่าจะเป็นมากกว่าเคป๊อปน้องยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ซ่อนเอาไว้ อย่างวันนี้สัมภาษณ์เจนนี่บอกว่าลิซ่าเป็นคนที่ได้ A ในการประเมินสมัยเป็น trainee ในทุกๆด้าน ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ ไม่แปลกที่จะเติบโตเร็วหรือเยอะกว่าคนอื่นๆในวง ดู react non K-pop เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สะดุดตาที่ลิซ่าเป็นคนแรกตลอด ลิซ่าทำอะไรเป็นกระแสทั้งการเต้นการแรปมีความสามารถมีเสน่ห์ด้วย ไม่งั้นคนดังๆ ไม่ตามฟอร์ตามจีดไปร่วมผลงาน ที่สำคัญเป็นคนไทยฐานแฟนไทยเยอะมากๆ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ โอ ที โฟร์ บางคนรู้จัก BLACKPINK เพราะเพลงและลิซ่าเท่านั้น ก็มีที่แบบไม่ใช่แฟน K-pop แต่เพลงตู่ดังเต้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองในไทย และรู้จักคนไทยที่ชื่อลิซ่าแค่คนเดียวอ่ะ get ป่ะ ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้มีอินเทอร์เน็ต ไอ จี Instagram อะไรนิดอะไรหน่อยก็ดราม่า ไม่ดราม่าแข่งกันนอกวงก็แข่งกันเอง ไม่เหมือนสมัยก่อน เอฟ โฟร์ ไต้หวัน ดงบังชิงกิ ค่อนข้างแก่แล้ว เอ๊ะหรือว่าเพราะเป็นวงผู้หญิงถึงดราม่าบ่อย เพิ่งมาตามตอนที่มี BLACKPINK House เราก็ฟอลน้องแต่ไม่ฟอลวง เพราะไม่ได้ฟังเคป๊อปแต่ดูน้องแล้วน่ารักดี เห็นรูปใส่ชุดกีฬาสีเขียวแล้วเอาตุ๊กตาไดโนเสาร์ไว้บนหัว แล้วรู้สึกเลยว่าคำว่าโดนตกมันเป็นยังไง ปัจจุบันก็ยังไม่ได้ฟังเคป๊อปนะ ไม่ใช่แนว ฟังไม่ออก ขอฟอลไอจีเฉยๆแล้วกัน นี่ก็ลามไปพี่งูอีกคน ชอบสไตล์พี่แกดี ผู้หญิงคนนี้คือคนที่มาเพื่อเป็นหน้าเป็นตา สร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยอย่างแท้จริง นับตั้งแต่นิชคุณหรือนิชชี่ที่พยายามมาหลายปี แต่ก็ยังย่ำอยู่ที่เดิมหลายปี ไม่เอาไหน แถมยังเคยเมาเบียร์ขับรถชนคนแก่ขายหน้าคนไทยทั้งประเทศ แต่ตอนนี้เรามีของจริงมาแล้ว ตัวจริงเสียงจริง ของเราคนไทยอยู่ทางนี้ก็จะขอเป็นกำลังใจให้น้องเอลซ่าต่อไปนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ